สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะแพรจะมาสอนเทคนิคการแปลงข้อมูลชนิดเวลาแบบนี้ ให้กลายเป็นคำอ่านภาษาไทยแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ function ในหมวดของเวลาบน Excel นะคะ มาช่วยให้เราแยกข้อมูลออกมาเป็นชั่วโมงนาทีวินาที แล้วก็เอามาทำเป็นคำอ่านแบบนี้ได้ง่ายๆแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe ช่อง plearningexcel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ ความรู้ที่จะช่วยให้เพื่อนๆทำงานได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นนะคะ การเขียนสูตรที่จะใช้แยกเวลาออกมานะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สาม สูตรด้วยกัน ก็คือสูตร hour minute แล้วก็ second นะคะ แพรขอลบตรงนี้ออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนพร้อมกันนะคะ หลักการทำงานของทั้ง สาม สูตรเนี้ยไม่ยากเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตรงตัว เวลาที่เราต้องการที่จะรู้ว่าไอ้เวลาของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดึงข้อมูลชนิดชั่วโมงเนี่ย เราสามารถที่จะใส่สูตร hour แบบนี้นะ ตรงๆเลยที่แปลว่าชั่วโมงนะคะ hour แล้วก็มาคลุมเวลาที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะได้เป็น แปด ก็คือเป็นเลขที่เขาดึงเอาชั่วโมงออกมา แล้วถ้าเกิดเป็น minute ล่ะ นี่เราก็พิมพ์แบบนี้เข้าไป เขาก็จะดึงนาทีออกมา second ก็หลักการทำงานเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะเอามันมาทำเป็นข้อความยาวๆได้ยังไงนะคะ เราจะใช้เป็นเครื่องหมายแอนมาเป็นตัวเชื่อมนะคะ ก่อนอื่นแพรจะเขียนให้ครบนะคะ ทั้งชั่วโมง นาที และวินาทีอ่ะ อันนี้เราได้แล้วนะ เป็นวินาทีนะ เนื่องจากว่ามันคลุม บี สาม อยู่แพรก็เลยก๊อปมานะคะ ตรงนี้แพรจะเปลี่ยนเป็น hour แล้วก็เชื่อมด้วย and and กันอย่างนี้ก็คือข้อมูลทั้งสามตัวจะโดนเชื่อมกันนะคะ นี่แพรเปลี่ยนเป็น minute แต่ว่ามันยังขาดหน่วยนะคะ เราก็ค่อยๆเติมหน่วยลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้แทนที่จะเชื่อมกันโดยตรง เราก็เอาคำว่าชั่วโมงมาใส่ตรงกลางนะคะ คำว่าชั่วโมงมันเป็นข้อความ เพราะฉะนั้นข้อความเราต้องใส่ฟันหนูนะคะลงไปพิมพ์ชั่วโมง ตรงนี้ใครอยากได้เป็นภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ หรือจะใช้เป็นคำว่านาฬิกาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นแค่ข้อความเราสามารถเปลี่ยนข้อความเป็นอะไรก็ได้ นี่ก็เปลี่ยนเป็นนาที ตรงนี้ก็วินาที เดี๋ยวมันจะต้องเว้นวรรคด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆเติมเข้าไปนะคะอ่ะเนี่ย ได้ละ แปด ชั่วโมง สอง นาที สิบสอง วินาที แต่ว่าการเว้นวรรคยังไม่ค่อยสวยงาม แล้วก็มาเติม พิมพ์เว้นวรรคเข้าไปตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวสุดท้ายก็วรรคแค่ข้างหน้า เราก็จะได้สูตรที่ลากไปใช้กับ บรรทัดอื่นๆได้นะคะ เก็บเอาไว้ใช้ได้เลยสำหรับคนที่ต้องการที่จะแปลงเวลา ให้เป็นข้อความบรรยายยาวๆแบบนี้ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าสูตรพวกนี้ยาวเกินไป เดี๋ยวแพรสอนวิธีที่จะแปลงให้เป็น function สั้นๆนะคะ อันนี้แพรแอบทำเอาไว้ ชื่อว่า function time word เดี๋ยวแพรจะสอนทำนะคะ นี้ให้ดูวิธีการใช้งานก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ตัวเองเนี่ยจะไม่เจอคำว่า time word นี้นะคะ แพรตั้งขึ้นมาเองนะ มันมาจาก time บวกกับ convert เป็น function ที่เราเขียนขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเอามาใช้แทนสูตรตัวยาวๆพวกนี้หลักการทำงานการเขียนมันเหมือนกัน แต่ว่าเราเอาไปสร้างเป็น function ใหม่ขึ้นมานะคะ วิธีการใช้งานก็เอามาจิ้ม ตัวเวลาที่เราต้องการแปลงกด enter เนี่ยจะได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ลากสูตรใช้งานได้เหมือนกัน แต่ข้อดีก็คือสูตรเนี่ยมันจะสั้น สั้นกว่า ไม่ต้องมานั่งเขียนแบบยาวๆ จะเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แค่จำชื่อ function ไว้เฉยๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนพร้อมกันนะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันใช้ vba ในการเขียน เพื่อนๆต้องมีเมนูนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีให้ไปที่ไฟล์นะ แล้วก็มาเลือกที่ Option แล้วก็ Customize Ribbon แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ให้มีเครื่องหมายถูกหน้า Developer กดโอเค เราจะได้แถบเมนู Visual Basic ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแพรขอลบอันนี้ก่อน ถ้าจะเข้าไปเขียนโค้ดนะคะ ก็กดที่ Visual Basic จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดใส่เข้าไปใน Excel ของเรานะคะ ก็คลิกขวาที่ตรงนี้นะคะ แล้วกด Insert เราจะเขียนโค้ดลงไปในโมดูลนะมันต้องมีพื้นที่ที่อยู่ ตัวนี้ถ้าจะเขียน function ขึ้นมาใช้งานเองนะคะ จะต้องขึ้นด้วย function แล้วตั้งชื่อ function นะคะพอตั้งว่า time word เนาะ ตั้งเหมือนเดิม เราจะมีการรับค่าเข้ามา ถ้าเกิดเราไม่มีการรับค่าเข้ามาเนี่ย การเขียน function จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิด จะไม่มีการรับค่า แต่เนื่องจากว่า function ของเราเนี่ยจะต้องรับค่าเวลาเข้ามานะ เราก็ต้องระบุด้วยว่าไอ้ค่าที่เรารับเนี่ยมีชื่อว่าอะไร เราสามารถตั้งเป็นตัวแปรได้แพรจะตั้งชื่อว่าเป็น my time เหมือนกับรับเข้ามาเสร็จแล้ว ให้เก็บเอาไว้ในชื่อ my time นะคะ เวลาเราจะเรียกใช้งานต่อก็จะได้ระบุได้ถูกตัว พอเรียกใช้งานเราก็ต้องบอกว่าเขาเป็นข้อมูลชนิดไหนแพรจะให้เป็นข้อมูลชนิด date นะคะ เพราะว่า date ก็ได้ทั้งวันที่แล้วก็เวลาเก็บเข้ามา แล้วก็ข้างล่างจะเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ เราสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยเข้าไปไว้ในการคำนวณของ vba ได้แพรจะขอก๊อปออกไปก่อน นะ แล้วก็ตัวนี้เวลาเขียน function ผลลัพธ์เนี่ยให้ ให้พิมพ์แบบนี้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่ function ทำงานเนี่ย เขาก็จะคืนค่าของตัว time word เนี่ยกลับไป แล้วตัว time word นี้ทำงานยังไงนะคะ เราก็จะเป็นการรับเอาค่า my time เนี่ยมาดึงค่าชั่วโมงเวลานาทีเหมือนกับตอนที่เราเรียกใช้งานตัวสูตรตรงนี้นะคะ Control V เนี่ย ตรงนี้มันรับค่า บี สาม ใช่ไหม ซึ่งเป็นเซลล์ บี สาม แต่ว่าตอนนี้เรารับค่าเข้ามาเก็บใน my time เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น my time function บางอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกใช้งานจาก vba โดยตรงนะคะ แต่ function ทั้ง สาม ตัวเนี่ย hour minute second เนี่ยสามารถเรียกใช้ได้ก็เลยเขียนได้แบบนี้ตรงๆเลย ตรงที่เป็น บี สาม แล้วก็เปลี่ยนเป็น my time นี่นะคะ หลักการก็คือเมื่อ function time word มีการประกาศใช้ อ่ะแพรจะไปประกาศใช้ก่อนนะ time word อ่ะเนี่ย เวลาเราประกาศใช้เราก็ต้องป้อนเวลาเข้าไปใช่ไหมคะ เราจิ้มปุ๊บ หลักการก็เหมือนการเขียนสูตรนั่นแหละ แต่ว่าเอามาเขียนสูตรใน vba ก็จะได้ไม่รกอยู่ข้างนอก พอเขียนเสร็จก็เรียกใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ หลักการเดียวกันนะ แล้วถ้าเกิดอยากจะเก็บโค้ด vba นี้ไว้ใช้งานในครั้งถัดไปนะคะ อย่าลืมเซฟนะคะ ให้เป็น ดอท เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม นะคะ มันจะได้สามารถเปิดในครั้งถัดไปได้มาโครไม่หายนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ